ตัดไฟเสียแต่ต้นลม โอวาทหลังฉันเช้า พระเผด็จทัตตชีโว วันอังคารที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533 ณ สภาธรรมกายสากลหลังคาจาก โบราณสอนเอาไว้ว่า เมื่อมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น ต้องรีบแก้ไขเสียตั้งแต่ต้นมือ ท่านใช้คำว่า ดับไฟเสียตั้งแต่ต้นลม คือเมื่อมีไฟลุกติดขึ้นมานิดหนึ่ง ให้รีบดับเสีย เพราะไฟกับลมนี้มีความสัมพันธ์กันในลักษณะแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง ใครจะไปทดลองดูก็ได้ แต่อย่าลองใกล้กุฏิหลังคาจากก็แล้วกัน เวลาลมสงบนิ่งๆ ไม่พัดเลยนี่แหละ หากจุดไฟขึ้นมาเมื่อไร เดี๋ยวลมจะพัดมาเองที่ลมพัดขึ้นมาได้ เพราะเมื่อจุดไฟขึ้น อากาศแถวนั้นจะร้อน แล้วก็ลอยตัวขึ้นไป อากาศจากที่อื่นก็พัดเข้ามาแทนที่ เป็นลมพัดอู้มาทีเดียว ยิ่งร้อนเท่าไร ลมยิ่งพัดแรงเท่านั้น เพราะฉะนั้น พอไฟติดที่ไหน ลมจะมาทุกทีไป เมื่อเวลาไฟลุกไหม้บ้านเรือน แรกๆลมอาจจะยังไม่ค่อยรุนแรง แต่พอไฟติดมากเข้า ลมจะยิ่งโหม ยิ่งทำให้ไฟลุกฮืออย่างรวดเร็ว โบราณจึงบอกว่าให้ดับไฟเสียตั้งแต่ต้นลม หรือว่าตั้งแต่ลมยังไม่มา คือไฟมันยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่รีบแก้ไขเสียตั้งแต่ต้น ต่อไปจะเกิดความยุ่งยากตามมาแถมทำให้เพาะนิสัยมักง่ายตามมาด้วย ถ้าเราเดินไปตามถนน พบขยะสักชิ้นหนึ่ง แล้วไม่รีบเก็บ ขยะที่ทิ้งไว้นั้น มันจะพูดได้ ทั้งๆที่มันไม่มีปาก มันพูดว่า ใครอยากจะทิ้งอะไร ก็ทิ้งมาอีกโว้ย แล้วเดี๋ยวก็จะมีขยะที่คนอื่นทิ้งตามมาเรื่อยๆเอง หรือถ้ามีขยะกองอยู่ข้างๆทาง ขยะกองนั้นมันเหมือนจะพูดได้ตลอดเวลาที่เรายังไม่ขนไปทิ้งว่า หมาอยู่ที่ไหน มาคุ้ยเร็วๆโว้ย แล้วหมาก็มาคุ้ยจริงๆ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดอะไรก็ดี เมื่อเกิดแล้วต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่รีบแก้แล้วมันจะลาม โบราณท่านจึงกำชับว่า ตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม